ปัญหาหลักๆก็คือตอนนี้ที่เจอหนักเพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นก็คือมันจะมีแบบ TikTok Account หนึ่งเนี่ยทำคลิปขึ้นมานะคะ เป็นแบบว่าหัวข้อหลักๆก็คือพีชานนท์ทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยทำไมถึงมีฐานะ แล้วก็ทำไมถึงแบบดูแบบมีฐานะมากขึ้นมาอยู่กับแพทได้ยังไงสองคนนี้เขาทำอะไรอย่างเงี้ย ด้วยหลายๆคนอาจจะแบบว่าเขาอยากจะรู้ว่าเขาเป็นใครทำอาชีพอะไรไอหัวข้อแบบนี้มันก็เป็นที่ชักจูงได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาทำอาชีพสุจริตค่ะ แล้วก็ไม่ได้รวยอะไร มากมายนะคะต้องแจ้งก่อนรวมถึงสรรพากรด้วยนะคะ
อืม <laughs> พี่แบบ declare ตัวเองตรงนี้เลยดีกว่าว่ารายได้เรามาจากตรงไหนอะไรยังไงอย่างนี้ดีกว่า
เล่าหน่อยว่าตัวเองทำอะไร
ของพี่มาจากเทรดหุ้นแล้วก็เทรดทองคำ future ครับ ข้อมูลจะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดเลย
อืม
พี่ใช้โบรกของ
อืม
Pi Security เป็นบริษัทมหาชนของประเทศไทยเนี่ยแหละครับ จะมีข้อมูลหมดเลยว่าพี่เล่นหุ้นตัวไหนถือตัวไหนขายตัวไหน
อืม
ทองคำ future พี่ลงทุนเท่าไหร่มีหมดเลยครับ
อืม
แต่บ้านหลังเนี้ย
อืม
มันราคา 11 ล้าน มันผ่อนเดือนละ 68,000 ซึ่งจากตรงเนี้ยพี่ยังผ่อนไหวครับ
อืม อืมซึ่งคำถามเหล่านี้เราโดนมานานแล้วถูกไหม
ครับ
ที่หลายคนสงสัยในตัวพีอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรอะไรเงี้ย
ครับ
อืม แต่
หลักๆก็คือไลฟ์ขายของช่วยเมียนี่แหละค่ะ
<laughs>